ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด cz455 นะครับ ลำหนา เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ไม้สักลายสวยๆเลยครับ เคลือบสีมะเกลือนะครับ ครอบไกใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ ใส่ของเดิมได้เลยครับ ด้ามเดิมหักหรือชำรุดนะครับ รับทำหมดนะครับ ทรงเดิมหรือทรงใหม่ก็ได้นะครับ cz452 455 457 นะครับ รับทำหมดนะครับ ด้ามสั้นทรงยาวมีให้เลือกนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ครับ สนใจก็ทักข้อความเพจได้เลยครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีทรงให้เลือกหลากหลายครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.